บีบให้แบน แล้วเราก็จะนำมาย่าง เสิร์ฟกับผักสดแล้วก็ถั่วลิสงคั่วแหนมข้าวกล้องย่าง สวัสดีสมาชิก TO BE NUMBER ONE ทุกๆคน เรากลับมาพบกับครัวอลังการตอนของดีทั่วไทย EP ที่แล้วเรานำเสนอของดีประจำจังหวัดยะลา นั่นก็คือหมี่เบตง แล้วก็หน่อกะลาของดีประจำจังหวัดนนทบุรี ซึ่งกระแสตอบรับก็ดีมากๆทั้ง2เมนู มีสมาชิกหลายคนที่นำไปทำตาม บางคนก็นำเสนอวัตถุดิบในจังหวัดของตัวเองมา ซึ่งทุกวัตถุดิบก็น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวหมอจะหาโอกาสนำมาลองทำดูนะ และใน EP นี้ครัวอลังการกลับมาทั้งทีรับรองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือเมนูที่ทำจากข้าวกล้อง และเรามีข้าวกล้อง2แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือข้าวกล้องเพาะงอกข้าวหอมมะลิของดีประจำจังหวัดหนองบัวลำพู และข้าวกล้องหอมนิลของดีประจำจังหวัดสุโขทัย พอพูดถึงข้าวก็มีหลายจังหวัดที่โด่งดัง และมีชื่อเสียงในเรื่องข้าว เพราะประเทศเราเรื่องข้าวนี้สุดยอดมากๆ ข้าวทุกสายพันธุ์มีเอกลักษณ์ มีรสชาติความอร่อยที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่คนจะชอบ ในส่วนของข้าวกล้องเพาะงอกข้าวหอมมะลิของจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นข้าวกล้องที่นำมาแช่น้ำเพื่อทำให้งอก ซึ่งข้าวกล้องที่จะนำมาแช่น้ำต้องผ่านการกระเทาะเปลือกมาไม่เกิน2สัปดาห์ในขณะที่ข้าวกล้องเริ่มงอกขึ้นมา สารอาหารที่เก็บสะสมไว้ในเมล็ดข้าวก็จะถูกย่อยสลายโดยกระบวนการทางชีวเคมีทำให้มีสารอาหารต่างๆมากมายรวมอยู่ในข้าวนี้ ซึ่งเป็นข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีทั้งวิตามิน B1 B2 วิตามิน E สารกาบาที่ช่วยในเรื่องของระบบประสาท อีกทั้งเส้นใยอาหารที่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด และป้องกันโรคมะเร็งอีกด้วย ส่วนข้าวกล้องหอมนิลจังหวัดสุโขทัยมีความพิเศษตรงที่เป็นข้าวที่มีสีดำโดยกำเนิด ไม่ได้มีการย้อมสีใดๆ มีรสชาติอร่อย มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดดเด่นแตกต่างจากข้าวสีอื่นๆ มีคุณสมบัติแล้วก็มีคุณประโยชน์บางอย่างมากกว่าข้าวสีอื่น ในตลาดก็จะมีข้าวสีนิลทั้งแบบที่สีข้าวแล้วหลายขั้นตอนซึ่งเป็นขั้นตอนเหมือนกับการสีข้าวสารจนเป็นสีขาว แต่ข้าวสีนิลนี่สีเท่าไหร่ก็มันก็ไม่ขาว และแบบที่นิยมบริโภคกันก็คือการสีแบบข้าวกล้อง คือการสีเอาเปลือกออกเท่านั้น ซึ่งจะคงคุณค่าทางโภชนาการ คุณค่าทางยา วิตามิน เกลือแร่ต่างๆ ไว้อย่างครบถ้วน เราไปเริ่มกันก่อนดีกว่ากับเมนูแหนมข้าวกล้องย่าง ส่วนประกอบเมนูนี้มีนิดเดียวแล้วก็หาซื้อได้ง่ายๆด้วย มีข้าวกล้องหุงสุกเป็นข้าวสวย 1 ถ้วยตวง ในสูตรนี้เราจะขอผสมข้าวเหนียวลงไปนิดนึงเพื่อให้ข้าวของเราปั้นได้ไม่ร่วนเป็นชิ้นเล็กๆ เรามีน้ำมะนาวประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะอะไรเงี้ยต้องใส่น้ำมะนาวเยอะๆก็จะดีก็จะอร่อยเพราะมันเป็นแหนมจริงไหมเราก็มีหมูบดครึ่งถ้วยตวงแต่ถ้าถือว่าไม่ใช้หมูก็ได้เหมือนกันแต่มันก็จะไม่อร่อยใช้เนื้อบดซึ่งดิฉันก็ไม่กินเนื้อนะคะมีกระเทียมสับละเอียด2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาถั่วลิสงคั่ว 1-2 ช้อนโต๊ะผักสดเช่นผักสลัดผักชีขิงอ่อนเอาไว้กินแกล้มกับแหนมข้าวกล้องของเราเมื่อส่วนผสมครบแล้วเรามาเริ่มทำกันดีกว่า Let's cook เราเอาข้าวกล้องมาผสมกับน้ำมะนาวก่อน ใช้ข้าวเหนียว เราใช้มือดีกว่า ผสมให้เข้ากัน แล้วก็หมูนี่เราใส่กระเทียมเข้าไป จะได้ผสมกันง่ายๆ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวเข้าไป ผสมกันให้หมดเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง เกลือจะได้เค็มๆ เราใช้มือ เพราะว่าเราจะต้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็เหนียวด้วย ใช้เวลาในการที่จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อน ปั้นเป็นก้อนเล็กๆก้อนกลมๆก่อน แล้วก็บีบให้แบน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สุก เราปั้นเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็ บีบให้แบน หลังจากขั้นตอนการปั้นมาเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วเราก็จะนำแหนมของเราแหนมข้าวมาย่าง ทาน้ำมันไปนิดๆหน่อยๆ เราก็ย่างทิ้งไว้สักประเดี๋ยวหนึ่ง เมื่อเราจีไปนานๆกลับไปกลับมาจนมันสุกได้เป็นเหลืองสวยแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ นำมาจัดจาน เสิร์ฟกับผักสดแล้วก็ถั่วลิสงคั่วพร้อมรับประทานแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแหนมข้าวกล้องย่าง ถ้าใช้ข้าวกล้องสีขาวก็จะได้แบบนี้ สีขาวก็จะดูง่ายกว่าและอร่อย แต่ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีดำๆเราก็ต้องดูให้ดีๆว่ามันสุกหรือยังแต่ก็อร่อยทั้งคู่แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ลองไปทำตามกันดูนะ ส่วนใครที่มีวัตถุดิบดีๆเด็ดๆก็สามารถนำกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหามาทำกัน ฝากกดติดตามแฟนเพจไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆ แน่นอน